กันมาฟังนำกันไอ้พระเอกเขาก็สิวนขึ้นกลับมา
ครับพี่น้องครับ
เห็น
เอาหมดเดี๋ยวพอถามก็ได้ครับพี่น้องสวัสดีครับเจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีครับสาวแตงโมครับสวัสดีน้องยังนี่
ับ
น้องเอิร์ธค่ะ
น้องเอ็นค่ะสาวสารคามเดี๋ยวให้พ่อถามว่าแตงโมกับน้องเอิญมักไผลูก
แตงโมครับ
มักผู้ใดเบิ่งสี่พ่อเบิ่งก็ดู
นี่ครับ
แม่น่าจำแตงโมได้คือเก่าเนาะโอ้ยเพิ่นนี่รู้จักคน
ครับ
โอ๊กฮักค่ะ โอ๊กฮัก
แม
เป็นยังโอหัก
่
เธอว่ามาเข้าแหม
เธอบ่มักแม่
เอามากเลยวะไอ้มักแตงโมนี่
โอ้เขาเป็นรักคนรักเดียวใจเดียว
เขาเว้าค่าดองกันแล้วแหม
เดี๋ยว มักลา สาวเกาหลีเสียไว้ใส่ลูก
ไว้บักกันนะครับ
สาวเกาหลีมักลาคือเก่าบ่
ครับ
มักคือเก่าแต่แตงโมนี่ก็มัก
ครับ
ถามมาผู้หญิงเขายอมบ่ผู้อยู่นั่งอยู่ใกล้นั่นน่ะ
ที่ให้เป็นที่สองบ่
ครับ
เอา
นี่ถ้าสัตว์สาวแตงโมสิมาทำเฮ็ดคลิปซีรีส์สั้นของแม่พรนี่บ่หนีห่างคนจักเที่ยครับพี่น้อง
คือเจ้าสู้แท้เอาให้ถามแน่เอา
มักกันละ
มักเอา
ตัวนี้สิมาทำซีรีส์ที่เฮียนเสียออกเลยพี่น้องเฮียนเสียบาทเสียออกเลย
มีแล้ว
เฮามีแฟ้มบ่แฟ้มสมุดแฟ้มไหม
อยู่ในรถอ่ะที่มันเป็นกระดาษ
เอาโทษนี่ไหม
เดี๋ยว
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ผู้สาวไปเฮ็ดเอายังก็ลูกเอ้ย
หมดเบิ่งที่ลูกหมด
มื้อนี้ก็ขอแสดงความยินดีที่พี่น้องป้องปลายทุกผู้ทุกคนที่ซื้อเลขน้ำเสียออกเด้อพี่น้องเด้อ ครับบอกเลขที่
ให้เลขาก็ถือ
ครับ
เป็นผู้ยืนเบา คุณนี่ก็ถือแฟ้มยืนอยู่ข้าง
วันนี้ที่มาทำซีรีส์อยู่บ้านเสียออกครับพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องทางหมู่บ้านเฮามีหยังสอบถามได้เลยค่ะประมาณนี้นะ แต่บัดนี้อันนี้สิมาบัดนี้ สิมาหนูอย่าไปย่านเด้ออย่าไปเฮ็ดนากินซะน้องเด้อ แล้วก็เชิดใส่เลย
เดี๋ยว เขาเป็นคนพันธุ์เดียวกันเขาเข้ากันง่าย
ใช่ค่ะ
ครับ เห็นกันที่แท้ต้อง
อันนี้ก็จะแบบเป็นผมยาวอันนี้ก็จะเป็นแบบ
จับแตงหนาไปแล้วเมื่อกี้
เออ
มือเอาวิกปลอมมานำเด้อวิกปลอมมานำ
อีหัวอยู่บ่
ประมาณนี้เนาะ
บ่มีเลยน้องเขาเรียนอยู่
แสงอย่างแสงเดี๋ยวก่อน
นั่นก็
ผู้ช่วยเสียแดงๆ
ผู้ซอยเนี่ย
ย่านร้ายกัน
ย่านหลายกันสิออกกล้องนะผู้ช่วยเหียนนั่นจะปากกันต่อซื้อเลขว่าถือกันคนหนึงว่าอยู่เดี๋ยวนี้
ไปซ้ำกับเนี่ย ชื่ออัน409คือหยังคนว่าไป
คืดยากคืดยากอะไรถึงเช่นเขาพร้อมกันนะ
เช่นเขาดีดูดิว่ามีเงินสิจ่ายอยู่นี่
ล่องเอื้อนดูกันนะเอื้อนผู้ซอยเสียแดงๆใส่
ผู้ช่วยเงี้ยนมาเลย
ผู้ช่วยเหียนนี่ใช่นะผู้ช่วยเหียน พยาบาลมองมาบอกมาเขาน้ำเนี่ย
มาอะไรออก
โอ้มาแล้ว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 ผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยมันต้องมีสัตว์สองคนเด้ผู้ช่วยมีผู้เดียวบ่ได้
บ้านน้ำกันตัวกับผู้ใหญ่บ้านร่วมมือกันตัวเนาะ
เห็นบ่
เออ
เพราะว่าสิทำซีรีส์พี่น้องของแม่พร อภิรดีกับลูกๆแต่นี่ผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยท่องใสครับพี่น้องผู้ช่วยหมู่14ของแท้
นี่ผู้ช่วยเฮียน
รองลงมาครับแต่ผู้ช่วยคนใหม่ป้ายแดงครับคือผู้ช่วยเหียน
อันนี้คนใหม่ผู้ซอยคน
จันเดี๋ยวนี้แล้ว
เออจันนะเดี๋ยว
ใหม่
มานี่พยาบาลครับพยาบาลหมองครับ ของหมู่18โน่นคอพี่น้องโน่นน้องพังครับ
นู่นน้องพัง
ดูลองพัง
โน่นน้องพังครับ
แม่น
นี่พยาผู้ช่วยเหียน โน่นน้องพังครับพี่น้องหมู่18อันนี้ผู้พยาบาลหมองโน่นน้องพังเนาะ
แม่น
โน่นน้องพังโน่นน้องพัง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่18
หมู่18โน่นน้องพังครับ
น้องพัง
เสียออกตอนนี้ผู้สาวไปนั่นตลาใจเย็นเด้อสาวแตงโมไปยังไปเอาแฟ้มสมุดไปลูก
ครับ
อยู่รถมันบ่
ครับ
โอ้ครับลูก
แฟ้มลูกแฟ้มอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าใจเย็นพี่น้องตอนนี้กำลังแต่งหน้าให้ดาราอยู่กับพี่น้องเอ้ย นี่ ปาดเห็นบ่ ตอนนี้ครับพี่น้องผมจะเอาคอมเมนต์ให้พี่น้องเบิ่งเสียออกบอกเลขแม่นแต่แม่นแต่ผู้ลางคนโอนให้ได้ค่าขนมโอนมาค่าขนมนะครับมื้อแรงเนี่ยโอ้ยพี่น้องขอขอบคุณ FC เด้อครับ จะได้จังไดก็สิพี่น้องทุกบาททุกตังโอนมาให้เสียออกไล่น้ำแต่ละซื้อแต่ละเสียง ผมสิรวบรวมแล้วผมก็สิมาขยายความบอกพี่บอกน้องว่าผู้นั้นผู้นี้โอนมาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ให้พี่ให้น้องรับทราบหรือว่าเจ้าของผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจโอนเงินมาให้ เสียออกหรือว่าพร้อมทีมงานได้กับพี่น้องคอกงัวให้เฮาได้ซื้ออยู่ซื้อกินน้ำกันกับพี่น้องเนาะ คันผู้ใดจุดประสงค์ว่านี่ให้เสียออกก็จะเอาให้เสียออกครับพี่น้อง คันผู้ใดจุดประสงค์ว่าให้ทีมงานซื้อกินน้ำกันเด้อก็สิเอาไว้ซื้อกินน้ำกันครับพี่น้อง แม่นบ่
แม่นตัว
ครับพวกนี้ยุคนี้เฮายุคตายเด้อเฮา
แม่น
ยุคขาดเงินแล้วนี่พ่อเงียนนี่ขึ้นยากเด้อนี่
ขึ้นยากไม่ต้องใส่เขา
เลขลูกบ่ซื้อไปซื้อเลขผู้อื่นดูนี่ครับ
ซื้ออยู่แต่ว่าซื้อแล้ว3 ตัว
ไปซื้อ3ตัวไหมพี่น้องท่านที่เขาผมบอกในคลิปเลยว่า ให้ซื้อเลขให้ซื้อเป็นครับพี่น้อง
แม่น
เสียออกบอกว่านี่3ตัวแต่ว่าให้พี่น้องซื้อ
บนล่าง
7 9 6 9 9 6 7 9 9 6แล้วก็7 6 6 7เลข6ตัวท่านผมบอกพี่น้องในคลิปไลฟ์สดอยู่เลยครับ
แต่ว่าผู้นึงมาจากรวยแห้งโพด
ผู้อยากรวยแห้งฟาด3ตัวเลยครับพี่น้อง มันก็บินตัวพี่น้องเนาะ บนล่างครับพี่น้องบนล่างเขาซื้อกันอยู่แล้วครับ
เขาบอกว่าเน้นล่างอยู่แล้วแต่มือนั่น
มีลูกสาวคนหนึ่งโทรมาด่วนเลยครับด่วนตีเลยครับพ่อหนูสู้ซื้อก้อนเขาก้อนเขาสิอันหนูได้อยู่พ่อพะนะโอ้ขอบคุณเด้ออวยพรให้พี่น้องทุกคนก้อนไลฟ์สดล่าสุดวันครับพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งตัวแต่ว่า พ่อเหียนพ่อสีเนี่ยก็อุกอังน้ำลูกลูกก็ซื้อว่าถือซื้อว่าเป็น
ซื้อว่าได้ซื้อว่าได้ยุ่งเทพ
ซื้อว่าได้มันเต็มพะนะ
เต็มเลย
พ่อมองนี่ก็อุกอังน้ำเมียซื้อว่าถือ ไปหาแตะเลขอัน409นั่นทุบของเพชรน้ำนึงนั่นน่ะ มานี่พ่อเหียนก็คือกัน ผู้ผมเฮ็ดคลิปเฮ็ดได้อยู่ในกินอยู่พ่อเหียนแล่นหาซื้อ409
ว่าน้ำหนึ่งดังไหลมาแล้วไปซ้ำกัน
ลืมฮอเลขลูกเจ้าของ เอาไปมาในป่าบอกแค่ข้ามคืนยากก็เส้นก็พร้อมพะนะ
ก็ยำได้แล้วจะได้ใส่เขาบัน
ขายหน้าเด้ บ่รุ่นเพิ่นสิว่าเฮาได้เดี๋ยวไปยังมองไปเหียน ไปสีฟังผมบ่รุ่นเขาสิว่าเฮาได้เด้ไปเหียน
แม่น
มันบ่มีขาย
ถ้าขนาดถ้าพอ แท้ๆผู้พาเฮ็ดพาเอาเลข
แม่นแม่น
บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
มันบ่มีขายมื้อเช้านี่
พอมาพอเหียนแล้วซื้อเลขอยู่แต่ผมก็พอสีนี่บ่ซื้อ
ขนาดว่า พอสีครับ
ไปซื้อแล้วบ่มีขาย
ซุปเปอร์เด้งนี่บ่ซื้อมันสิขัดลาบ
บ่ซื้อว่า แม่น
มันสิขัดส่วนของอันเสียออก
เจ้าเสียบ่ เมียผมก็บ่บอก
นั่นแล้ว
แล้วก็ ลูก แม่ป้าหรือว่าลูกชายผมก็บอกพ่อเขาซื้อเลขบ่ถือซุมนี่
แม่น
มันสิไปขัดลาภเพิ่น
สิ้นบ่มีสิขัดลาบเขา
เพราะว่าเลขสองตัวนี่ผมจัดให้เลี้ยงให้คนบอกซื้อคนหมดเลย
เบิ่งเพียงเบิ่งเพียงพุ่นน่ะ
ว่า
เอาอันมือค้ำกระมับอยู่พุ่นอุกหลาย
เอ้าพยาบาลคืออกนี่
อืม
เป็นหนี้พยาบาลเส้นเขาเลย
ด้านเก่าก็บ่ทันใส่อยู่อันใหม่นะ <laughs> อันใหม่ก็จังว่าเพิ่มเข้าไปอีกอยู่เดี๋ยวนี้
อันก็ เตี้ยโอ้ยตาย
ก่อนเราก็จ่ายบาทละ20 บาทนึงเนาะ
บ่
บาทนึงก็20 บาทเนาะก็บ่ซื้อมันซื้อบ่ได้ งวดนี้ก็มันเสียกมาว่าเต็มอีก
แต่ว่าเขายังตอนก่อนเลขอยู่มีคนทักมาอยู่ดิจำบ่ภาษีตอนเท่าไรสวนบ่
แม่น แม่น แม่น
โอนมาให้ผมเลยครับผมซื้อให้เท่าไรก็ได้บ่มีอัน
แม่น
แม่นแล้วอยู่ไกลปานนั้น
อยู่เมืองนอกอ่ะ
แม่นนอกพุ่น
เงินโอนใส่เงินบ่มี
ไอ้ได้สี่ประตูด้วยลูกมีแฟ้มมีหยังไปใส่ใบเลขาถือบ่เป็นซ่องเหลืองๆก็ได้
ตอนนี้ครับกำลังโซเลกันแล้วกำลังว่างสคริปต์พี่น้องที่เฮ็ดซีรีส์สั่งของ แต่มื้อนี้ก็มีน้องบีมน้องแตงโมน้องเอิญครับพ่อนายพรดีครับพี่น้อง ครับมาเขากองมื้อนี้ครับแต่เพิ่นนี่แตงโมอยู่ไส ใส่ก็ได้มักคักแต่จับมือกันจักเที่ยไปพ่อท่านเห็นอยู่
บ่วางยาหนูบ่อยู่แหม่นั่งเฝ้านี่แหม่พ่อ
โอ้นั่งเฝ้าเขาเนาะ
นั่งเฝ้านี่แหม่
เอ้าที่นอกใจแตงโม
เออหนูบ่อยู่หนูบ่อยู่กับบ่ไปแหม่
เอาคือเป็นซั่นเดี๋ยวเอิญ แม่นอีติลูกแม่นอีติ
ค่ะ เขานางเฝ้าหนูมาค่ะ
นั่งเฝ้าแหม่หนูมา
อีละ
ครับ
คือเป็นคนเจ้าสู้คักแต่เจ้าแม่
เอา
ไม่สู้เธอละ
คือบ่ลูกแตงโมบ่อยู่นี่ก็ยังบ่ลุกยังนั่งเฝ้าอยู่แหม่
ตอนนั่งเฝ้าเอิญคักเนาะเฮ้ย
เออ
ตะนายเนาะ
จังใดนี่มาไผนี่จังใดนี่
แต่ถามว่านางเอกไม่ผู้หนึ่งเลยมักบ่อุ้ยสาวเมืองดอกบัวบานเด้ เมืองบัวบานเด้
เออ
พูดปาดพูด เป็นยังไงโอ้ครับน้องบีมครับน้องบีมเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เป็นยังไงน้องบีมถาม เอาถามกันเอา
คันเขียวเขียว
ทีนี้คำถามเสียออกเด้อครับ ว่าสองคนบาดนี้เห็นผู้สาวงามทั้งสองคนแล้วบัดนี้ สิทำตัวถือว่า บักลา
นะครับ
น้องบีมสาวเมืองอุบลผู้งามบ่
งามครับ
อ่า
สาวเมืองอุดร น้องแตงโมงามบ่
งามครับ
ถามว่าถ้าให้มักสองคนสิมักผู้ใด
น้องแตงโมครับ
<laughs> มักน้องแตงโม
นี่เขามาก่อนต้องทำใจเด้อน้องดีมเด้อ เขามาผูกพันกันก่อน ครับ
ความผูกพันเนาะ
ความผูกพันเด้
นั่นเนาะ
เพิ่น
เอาดิมสิบ่คิดว่าดิมสิเสียใจบ่บาดนี้
ดีมอุตส่าห์มาหาดิเสียออกเด้นี่
ดิมอุตส่าห์มาหาเด้นี่ดิมมาจากอุบลขี่รถ3-4 ชั่วโมงมาหาเสียเด้นี่
จากเดี๋ยวพอเดี๋ยวจากอุบลมาหาห้องนี่305
ทั่ว
โลเลยลูกมันเกี่ยวเด้นี่
บ่ย้านดิมเสียใจบ่
แค่ตัวเมี่ยงเด้นี่แต่อำเภออื่นอีกบ่รู้ เป็นจังได
ย่านดิมเสียใจบ่
ถามว่า เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวอยู่ในเกมลูก บาดนี้บักลานี่ ให้กำลังใจมักจักหน่อยบ่มักน้องดีมจักหน่อยบ่
ครับ
โอ้มักแล้วติ
ครับ
มักอยู่แม่นบ่
ครับ
แตงโมเด้ แตงโมก็มักติ
โมหายไปก่อน
ถามว่านี่เฮ็ดจังได๋สิได้เป็นศึกคิงไส้ติบัดนี้
ครับ
โอ้คือเป็นจังคือเจ้าสู้
โอ้ย
เอา
แต่ป้าคนรอเรียกได้เนาะ
รอผูก
แมน
เอ้ยรอเรียกได้คักโพด
เขารอนอเนี่ยเขาพูดดี
คือสิเลือกคักแท้
เฮ้ย เอิญ
ค่ะ
เอิญเลยเป็นคนตกกระป๋องบ่เรียกเอิญแหม่จังได๋ซั่น
เออเขาบ่เอาหนู
เขาบ่เอาหนูได้ติหนู
เขาบ่เอาหนู
เฮ้ย
จับมือบ่
จ้าเป็นจังซั่นแท้
ยังครับ
อ๋อยังว่าได้จับมือเอาอันอยู่หลังรถอยู่หลังรถก็จับมือละเด้บางหันนี่
เอา เว้ย
เอาจะน้อยนะจะน้อยนะจ้านะ
ฮะ มีรูปน้ำเด้บางหันนี่
น้องดีมน้องดีมจ้าให้ทักทายจากนั้นล่ะจะมือคำในความมีแห้งความเพิ่นขึ้นโอ้กินข้าวแซ่บนอนหลับแม่นพี่น้องข้างเดี๋ยว
ไปอยู่บ่น้ำดิมบ่
ข้างซ้ายบ่ต้องเสียใจข้างซ้ายคือแตงโมแตงโมแตงโม โอ้แม่นพี่น้องเบิ่งไฟตา
อยู่เป็นกำลังใจให้ดิมเด้อบัดนี้เด้อดิมสิทายงานเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ครับผม
โอ้ยมากหลายเนาะค่าดองบ่แพงหรอกเด้อ
ค่าดองเท่าไหร่
เอาค่าดองเอาไปบอกกับพ่อนวิรดีเบิ่งเด้อไปบอกกับแม่พ่อนเบิ่งเด้อ
โอ้
สิแต่งทั้งสองเลยบ่เนี่ย
สิแจ้งทั้งสองเขาเป็นเอื้อยน้องกันแด
สิแต่ง เออ
ครับ
บอกอยู่นี่เสี่ยวทั้งเอี้ยเสี่ยวทั้งน้องที่ลูก
ครับ
เฮ้ย
เอา300,000สิแบ่งจังได
หน้ามาหน้ามันต้องสองธงดิลูกนี่ขายพ่อแยงพ่อพ่น
เอา
เพิ่นเป็นคนพ่อหน้าพ่อตาทั้งสองคนดี
ซุปเปอร์หนึ่งเลยว่า
ซุปเปอร์หนึ่งตัวว่าสั้นพ่อ
แต่ว่ามาพ่อก็สิแต่งให้อยู่ลูกน่ะ
พ่อก็สิแต่งให้
แต่ง
ดิ
แต่งทีเดียวสองคนผุนหวา
คนละรายการ
ผู้ใดก็ได้มาขับมาใส่ไอ้เลย
อาบัดเนียน
เพราะว่า
แม่รถ
ท่านใดอะ
ว่าถามคุณผู้สาวถามคุณ
ว่าใจยืมกันครับบ่เจ้าจิ
ดีมาแต่อุบลน่ะโอ้มาหาเสียโดยเฉพาะเด้
ตั้งใจมาเลยเนาะพี่น้องเนาะมาจากเมืองอุบลพุ่นเด้นี่
ตั้งใจมาหา
เออ
โอ้ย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 อย่ากลับเนี่ยนะจะปล่อยนะปล่อยนะมือเพิ่นโอ้ยมือแข็งโอ้ยจับบ่ว่างก็บ่บอกก็ได้เฮ้ย
จำ โอ้ ยสะออนสะออนสะออน
ช่างเป็นจังซั่นแท้ โอ้ยบ่ได้ขัดความสุขเลยลูกเพราะว่า น้องดีมเขาสิทำงานเขาแล้วเวลาอยู่ได้ตอนใดคลิปใด จังว่ากันสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวแม่โทรหาใหม่เบิ่ง